บทที่หกสิบแปด ศรีมหาโพธิ์ ขณะนี้ฟ้าเริ่มสาง เสียงไก่ขันดังมาแต่ไกล เช้านี้พระพุทธเจ้ามีความปิติยินดี และตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะพระองค์ไม่รู้สึกอ่อนเพลียเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่ไม่ได้นอนมาทั้งคืน พระองค์ตั้งคำถามว่า บุคคลใดหนอที่สมควรจะรู้วิธีการนี้เป็นคนแรก และแล้วก็นึกถึงบุรุษทั้งห้าคน ที่ตอนนี้กลับไปอยู่ณป่า อิสิตนะมฤคทายวัน ที่เคยเฝ้าติดตามและรอการบรรลุสัจธรรมของพระองค์ ซึ่งเขามีความปรารถนาจะค้นพบสภาวะเช่นนี้อย่างแรงกล้า พระพุทธเจ้าจึงเตรียมตัวออกเดินทางไกลทันที โดยใช้เวลาทั้งหมด สามสิบห้า วันในการเดินทาง โดยได้ถือโอกาสนี้ ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระองค์ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะสามารถสื่อสารเรื่องนี้ หรือบอกวิธีการทำให้ทุกคนเป็นพุทธะได้อย่างแท้จริง ตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้น อยู่ใต้ต้นโพใหญ่ ห่างจากริมแม่น้ำเนรัญชลา หรือแม่น้ำโขงประมาณ หกร้อย เมตร จุดสังเกตที่สำคัญคือ ฝั่งตรงข้ามของจุดนี้ จะมีแม่น้ำขนาดเล็กอีกสายหนึ่งไหลมาบรรจบ แม่น้ำนั้นมีชื่อว่า แม่น้ำจำปา ปัจจุบันคือแม่น้ำเซบั้งไฟ ซึ่งไหลมาจากแขวงคำม่วงประเทศลาว สรุปว่าตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นี้ คือที่ไหนล่ะครับ ผมถามท่านโพเช ปัจจุบันคือบริเวณวัดพระธาตุพนม ซึ่งแต่เดิมเคยมีต้นศรีมหาโพธิ์ขนาดใหญ่ ตอนที่พระพุทธเจ้ากับพญาอโศกออกเดินทางไปฝังพระเกศาธาตุในที่ต่างๆ เพื่อเป็นการวางรากฐานพุทธศาสนา ขณะนั้นที่นั่นยังมีลักษณะเป็นชายป่าติดกับหมู่บ้านอุรุเวลาเสนานิคม และไม่มีใครรู้เลยว่าที่นี่มีความสำคัญอย่างไร เมื่อพระพุทธเจ้าและพญาอโศกมาถึง ก็ทำพิธีฝังเกศาธาตุ ณ บริเวณใกล้กับต้นโพนี้ โดยพญาอโศกได้สั่งการให้สร้างเจดีย์ขนาดเล็กครอบไว้ ในตำแหน่งที่ห่างจากต้นศรีมหาโพธิ์ไปไม่กี่สิบเมตร คำว่าพนมที่แปลว่าเจดีย์จึงถูกเรียกใช้สถานที่แห่งนี้ นับจากนั้นเป็นต้นมา และพญาอโศกก็ได้สั่งการให้บริวารเลือกหินจากแม่น้ำแห่งนั้น นำมาโกนให้เป็นแท่งขนาดใหญ่จำนวนสี่แท่ง มีความสูงประมาณสองเมตร นำมาตั้งไว้ที่สี่มุมรอบต้นโพ และนำเอาก้อนหินขนาดใหญ่อีกหนึ่งก้อน มาตั้งไว้ที่โคนต้นโพ ในตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าเคยนั่ง โดยพระองค์ได้สกัดด้านบนให้เรียบ ให้เป็นฐานสำหรับวางพระพุทธรูปหินแกะสลักขนาดเล็ก เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ต้นโพต้นนี้คือสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ปัจจุบันก้อนหินเหล่านั้นก็ยังอยู่ แต่มีการโยกย้ายนำไปตั้งไว้รอบองค์เจดีย์พระธาตุพนมแทน ซึ่งมีการก่อสร้างขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว โดยคณะของพระมหากัสสปะที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ที่นี่ โดยเจ้าของนครทั้งสี่ในดินแดนแถบนี้ ได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์ เพื่อก่อสร้างเจดีย์องค์ใหม่ทับเจดีย์องค์เดิม โดยเติมคำว่าพระธาตุที่หมายถึงกระดูกของพระพุทธเจ้าเข้าไปด้วย สถานที่แห่งนี้จึงมีชื่อใหม่ว่า พระธาตุพนม แล้วตอนนี้ต้นโพนั้นยังอยู่ไหมครับ ผมถามท่านโพเช ช่วงหนึ่งหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว มีพระราชาแห่งนครศรีโคตรบูรณ์ที่อยู่ไม่ไกลจากจุดนี้ เขามีความศรัทธาในพระพุทธเจ้ามาก เขาเฝ้าทนุบำรุงรักษาต้นโพต้นนี้เป็นอย่างดี จนมเหสีของเขาเกิดความริษยา จึงส่งคนมารอบเผาทำลาย ซึ่งตอนนั้นต้นโพต้นนี้ก็มีอายุหลายร้อยปีแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น อายุขัยของเขา ก็น่าจะไม่สามารถอยู่มาจนถึงปัจจุบัน แต่ก่อนหน้านั้นได้มีการนำเมล็ดที่เกิดจากต้นโพต้นนี้ไปปลูกไว้ ตามสถานที่ต่างๆ ทั่วทั้งตำบลแห่งนี้ และวัดสำคัญของพระพุทธศาสนา ทั่วภูมิภาค อย่างเช่นที่กรุงกบิลพัสดุ์รวมถึงวัดเชตวัน แห่งกรุงสาวัตถีด้วย ต่อมาภายหลังจึงได้มีการนำเมล็ดพันธุ์จากต้นเดิม ที่เคยนำไปปลูกตามที่ต่างๆ กลับมาปลูกในตำแหน่งเดิมที่ต้นโพเคยอยู่ คือทางทิศใต้ของพระธาตุพนม แต่ห่างจากจุดเดิมไป สี่สิบ เมตร ท่านโพเชขยายความ ท่านครับ ขณะนี้กองคาราวานของอาชิตะดาบสยังเดินทางติดตามพระพุทธเจ้าอยู่อีกหรือเปล่าครับ ผมถามท่านโพเช ยังติดตามอยู่สิ แต่เนื่องจากการเดินทางของอาชิตะเป็นคณะใหญ่ จึงช้าและมีความเอิกเกริกมากกว่า เมื่อเขาไปถึงเมืองไหน ก็จะมีผู้คนแตกตื่น มาขอเข้าพบ มาถามไถ่ถึงที่มาที่ไปจำนวนมาก โดยเฉพาะการเสียเวลาไปกับการสืบหาข้อมูลว่า พระพุทธเจ้าเดินทางมาที่นี่หรือไม่ และจะเดินทางไปที่ไหนต่อ ท่านโพเชตอบ ท่านพอจะสรุปเส้นทางทั้งหมดได้ไหมครับว่า พระพุทธเจ้าเดินทางไปที่ไหนบ้าง ผมถาม ได้สิ ในครึ่งหลังของการเดินทางที่เริ่มต้นจากเมืองโกสินนารายณ์ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของพระแท่นดงรัง ปัจจุบันอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรี ผ่านเมืองศรีวิชัยที่ปัจจุบันคือ จังหวัดนครปฐม พระองค์เดินทางตัดตรงไปยังเมืองพนมดี ปัจจุบันคือจังหวัดฉะเชิงเทรา ต่อจากนั้นก็ไปที่เมืองเทวทหะ ซึ่งเป็นเมืองเกิดของพระมารดาของพระพุทธเจ้า อยู่ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จากนั้นก็เดินทางขึ้นไปเหนือ ตามเส้นทางระหว่างกรุงเทวทหะ กับกรุงกบิลพัสผ่านอำเภอพนมสารคาม เข้าสู่กรุงกบิลพัสจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อพระองค์เสร็จกิจที่บ้านเกิดแล้วก็ออกเดินทางตามรอย ตั้งแต่ครั้งที่พระพุทธเจ้าออกบวช โดยมีการสร้างเจดีย์ตรงจุดที่พระองค์ปลงสถานะ เพื่อออกบวช ปัจจุบันคือศาลเจ้าพ่อพระปง จังหวัดปราจีนบุรี จากนั้นก็เดินทางผ่านจังหวัดสระแก้ว ไปยังแคว้นกัมโพชะมหานคร ทวารากะ ที่อยู่อีกด้านหนึ่งของเทือกเขาพนมดงรัก ไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ ยโสธร เมืองศรีโคตรบูรณ์หรือนครพนม เพื่อไปยังสถานที่ตรัสรู้ หรือที่วัดพระธาตุพนมในปัจจุบัน แล้วเดินทางไปทิศตะวันตก ตามเส้นทางที่พระองค์เคยใช้ ครั้งที่เดินทางไปหาปัญจวัคคีย์ ผ่านจังหวัดสกลนคร ผ่านบางส่วนของจังหวัดอุดรธานี ที่เมืองกุมภาวาปี โดยมุ่งหน้าไปเมืองสารังคนาถหรือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน จากนั้นก็เดินลงมาผ่านจังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ ผ่านเมืองมิถิรา และไปจบที่ปาวาเจดี เมืองไผ่สาลี แคว้นวัชชี ซึ่งปัจจุบันเธอน่าจะรู้จักในชื่อว่า เมืองศรีเทพที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ อ้าว แล้วทำไมมาจบแค่นั้นล่ะครับ พระพุทธเจ้าไม่ได้เดินทางกลับไปที่เมืองสาวัตถีเลยเหรอครับ ผมถาม เวลานั้นพญาอโศกคือหนึ่งในแปดราชวงศ์ที่มีส่วนร่วมในการปกครองเมืองไผ่สาลี ที่นี่จึงเป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของพญาอโศก พญาอโศกมีส่วนร่วมในการปกครองอย่างไรเหรอครับ ผมถาม เนื่องจากตำแหน่งที่ตั้งของเมืองไผ่สาลีนี้ อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางที่เป็นรอยต่อระหว่างแคว้นใหญ่ๆหลายแคว้น ระบบการปกครองของเมืองนี้จึงมีรูปแบบที่พิเศษแตกต่างจากที่อื่น เพราะไม่มีราชวงศ์ไหนมีกรรมสิทธิ์เด็ดขาดกับพื้นที่ โดยที่นี่จะใช้หลักการปกครองเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นสำคัญ อีกทั้งเป็นเมืองใหญ่มีประชากรอาศัยอยู่จำนวนมาก เป็นเขตการค้าเสรีที่คนต่างถิ่นของทั้งแปดแคว้น สามารถค้าขายได้อย่างอิสระ ภาษีที่เก็บได้ก็จะเก็บเป็นกองกลาง กฎมณเฑียรบาลทั้งหมดของที่นี่ จึงต้องผ่านความเห็นชอบของทั้งแปดราชวงศ์ ซึ่งทั้งแปดราชวงศ์ก็คือ เจ้าผู้ครองแว่นแคว้นต่างๆที่อยู่โดยรอบ ที่นี่จึงเป็นเหมือนเขตการปกครองพิเศษ หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษ โดยมีราชวงศ์ริชชวีเป็นแกนหลัก ประกอบกับที่เมืองนี้มีปาวาเจดีย์ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ที่ใหญ่ที่สุด อยู่ห่างจากเมืองไผ่สาลีไปทางเหนือประมาณสองกิโลเมตร ที่นั่นมีอาคารสำหรับพักอาศัย ซึ่งสร้างไว้ต้อนรับแขกผู้ใหญ่และข้าราชบริพาร ผู้ติดตามของทั้งแปดราชวงศ์เวลาที่มีงานพิธีหรือมีการประชุมใหญ่ สถานที่พักอาศัยนี้มีชื่อเรียกว่ากุราคารศาลา ซึ่งหมายถึงอาคารที่เป็นที่พักอาศัยขนาดใหญ่ ที่สามารถจุคนได้เป็นหมื่นๆคน คล้ายกับโรงแรมขนาดใหญ่ ที่มีห้องพักเป็นพันๆห้องนั่นแหละ โดยพญาอโศกได้ออกปากขอใช้สถานที่แห่งนี้ เพื่อรับรองการมาของคณะอาชิตะ ที่กำลังจะมาถึงกว่า สองหมื่น คน ดังนั้นพระพุทธเจ้ากับพญาอโศกจึงพิจารณาเห็นว่าที่นี่เหมาะสมกับคณะของอาชิตะ ท่านโพเชตอบ ท่านครับปาวาเจดีย์นี้เป็นของศาสนาพุทธหรือครับ ผมถาม ไม่ใช่ ท่านโพเชตอบ แล้วทำไมถึงเรียกว่าเจดีย์ล่ะครับ ผมถามต่อ คำว่าเจดีย์ถูกใช้มาก่อนพุทธศาสนาเกิด คำนี้จะใช้เรียกอะไรก็ตามที่ประกอบขึ้นเป็นยอดแหลม ไม่ว่าจะสร้างขึ้นจากอะไร จากก้อนอิฐ ก้อนหิน หรือแม้กระทั่งกองดินกองทราย ในคติของพราหมณ์สมัยนั้น จะนิยมสร้างเขาพระสุเมน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจักรวาล อันเป็นที่อยู่ของทวยเทพ ดังจะสังเกตเห็นว่า ส่วนใหญ่จะสร้างเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม มีประตูสี่ด้าน มีทางขึ้นสี่ทิศ ซึ่งหมายถึงจักรวาลอันประกอบด้วยทิศทั้งสี่ ที่มุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลาง เพื่อบ่งบอกว่ามีเทพเจ้าสูงสุดเพียงหนึ่งเดียว ที่อยู่ตรงกลาง ปาวาเจดีย์แห่งนี้ก็เช่นกัน ได้มีการจำลองเขาพระสุเมน โดยมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสามชั้น ชั้นแรกคือ พื้นที่ราบที่นับจากกำแพงเข้ามาถึงฐานเจดีย์ อันหมายถึงโลกมนุษย์ที่ประกอบด้วยโลกกายภาพที่จับต้องได้ ชั้นที่สองหมายถึงภพภูมิของเหล่าทวยเทพ และชั้นที่สามหมายถึงภพภูมิสูงสุด นั่นคือชั้นพรหมหรือชั้นของพระผู้สร้าง ซึ่งส่วนสุดท้ายนี้จะมีรูปแบบเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม มียอดแหลมไม่เหมือนเจดีย์ในปัจจุบันที่มักจะเป็นทรงกลม หากเธอได้เห็นเจดีย์แห่งนี้ในช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าไปเยือน เธอจะได้รู้ทันทีว่าที่นี่ไม่ใช่เจดีย์ของพุทธศาสนา เพราะแต่ละชั้นจะประกอบด้วยเทวรูปต่างๆมากมาย ซึ่งเวลาต่อมาเจ้าเมืองไผ่สาลีได้มีมติให้ทุบทำลายเทวรูปเหล่านั้นทั้งหมดเช่นกัน เขาอธิบาย ผมจะได้เห็นเจดีย์แห่งนี้ใช่ไหมครับ ผมถาม เธอจะได้เห็นผ่านสายตาของอชิตะดาบสแน่นอน ท่านโพเชตอบ